อ่าสวัสดีครับ Admin พันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือน หก สองห้าหกเจ็ด นะครับ ระบบทวิตมีปัญหานะครับ น่าจะเป็นมาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวันซืนแล้ว ก็คือ ก็ยังมีคนมาถามนะ เขาออกไม่เป็นนะ ผมก็เลยเดี๋ยวทำคลิปลงในกลุ่ม แล้วก็เดี๋ยวไปอัพใน Facebook เอ้ย ใน YouTube ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าระบบมีปัญหาวิธีการออกนะครับ ปกติเราจะกดโค้ดขวาบนเนี่ย มันจะออกถูกไหมครับ แต่ตอนนี้มันไม่หลุดนะครับ มันยังบั๊กอยู่นะครับ เห็นไหม กด cancel มันก็ไม่ออกนะครับ เนี่ย มันก็จะบั๊กอยู่อย่างนี้ถูกไหม ถูกไหมครับ ให้เรากดตามนี้นะครับ เลื่อนไปนะครับ ไปที่ Help Center เนี่ยนะครับ แล้วเราก็เลือกที่สามขีดเนี่ยครับ ที่ข้างๆเครื่องหมายรูปแว่นขยายเนี่ย แล้วเราก็มาล็อกเอาท์ออกเลยครับ แล้วเรากดโค้ดครับ ทีนี้มันจะเด้งหลุดนะครับ เราก็มากรอก ไอ ดี Pass ทวิตใหม่ได้ครับ โอเคครับ ติดต่องานกลางเติม ยู ซี ทักแอดพันได้เหมือนเดิมครับ ขอบคุณที่ไว้ใจครับ